สวัสดีและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เวทีการแข่งขันโต้วาทีของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานค่ะ รหัสวิชาทสองสามหนึ่งศูนย์สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดการแข่งขันในวันอังคารที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ ค่ะ ญัตติที่ว่าเที่ยวเมืองไทยดีกว่าไปเมืองนอก ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแผ่นดินไทย ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่งดงาม รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งองค์กรยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วหลายรายการนะคะ ในขณะเดียวกันทั้งต่างประเทศก็มีดีไม่แพ้กันค่ะ ทั้งในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ อากาศที่ปลอดโปร่ง ร่มรื่นเย็นสบาย การเดินทางสะดวกรวดเร็วค่ะ ที่สำคัญแล้วต่างประเทศเคารพกฎระเบียบของจราจร เพราะค่าปรับแพงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเมืองไทยกับเมืองนอกนั้นต่างก็มีดีคนละแบบกัน วันนี้เราจะมาฟังทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายค้าน ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนจะคัดค้านด้วยเหตุผลได้ดีกว่ากันค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันขอแนะนำหัวหน้าสมาชิกทั้งสองฝ่ายค่ะ หัวหน้าฝ่ายเสนอได้แก่ เด็กชายสุวิชานนท์สุรกิจมงคลค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง เด็กชายภาคีลีเลิศค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สาม เด็กหญิงณัฐนิช ฉมวยฉมังเวชค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สี่ เด็กหญิงปริศนาว่างตระกูลค่ะ และหัวหน้าฝ่ายค้าน เด็กชายจอมลุงจืดค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง เด็กชายณัฐพลแซ่ลีค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สอง เด็กหญิงแสงอ่องค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สาม เด็กหญิงชวิสานิยมไพศกุลค่ะ และผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สี่ เด็กหญิงชลดีแซ่ลีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดิฉันขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอได้ขึ้นมานำเสนอในญัตติที่ว่า เที่ยวเมืองไทยดีกว่าไปเมืองนอก ขอเรียนเชิญค่ะ
มองม่านหมอกทะเลงามน้ำจรดฟ้า วันเวลาผ่านผ่านนานเพียงไหน ทั่วทุกทางอ้างว้างกว้างเพียงใด ไม่กว้างไกลเกินจิตคิดถึงกัน เรียนท่านคณะกรรมการคณะครูและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้กระผมก็จะพูดถึงญัตติเรื่องเที่ยวเมืองไทยดีกว่าไปต่างแดน อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูว่าทำไมเที่ยวเมืองไทยถึงดีกว่าไปต่างแดน เมืองไทยเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์และเสน่ห์เฉพาะตัว เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนทุกปี หลายคนอาจคิดว่าเมืองนอกดีกว่าเมืองไทย แต่ที่จริงแล้ว เมืองไทยก็มีข้อดีหลายอย่างที่เมืองนอกไม่มีหรือมีน้อยกว่านี้ดังนี้ หนึ่ง สะดวกกว่าในเรื่องการเดินทาง การใช้ภาษาเดียวกัน ที่สื่อสารเข้าใจง่าย สกุลเงินใช้สกุลเงินกันทั้งทั่วประเทศ สอง สวยกว่า ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเมืองไทยในปัจจุบันมีที่เที่ยวสวยหลากหลายมากกว่า
ขอค้านนะครับที่ว่าสะดวกกว่าไม่เสมอไปครับ ต่างประเทศสะดวกกว่าครับ เพราะว่าประเทศไทยครับไม่ได้สะดวกเสมอไปครับ เพราะว่าบางพื้นที่เป็นถิ่นทุรกันดารครับ ไม่สามารถเข้าถึงได้ครับ เรื่องภาษานะครับ ถ้าคุณไม่พัฒนาภาษาอังกฤษอะแล้วคุณจะสื่อสารกับชาวต่างชาติรู้เรื่องไหมครับ แล้วก็สกุลเงินใช่ไหมครับ สกุลเงินของไทยอ่ะเราก็ต้องใช้ของไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับ เมื่อเราไปต่างประเทศเราก็ต้องใช้เงินของต่างประเทศครับ สวยกว่าไหมครับ ผมก็ว่าไม่สวยกว่านะครับ ต่างประเทศก็สวยอยู่นะครับ ประเพณีวัฒนธรรมไทยก็รับของต่างชาติมาได้ครับ เช่นตรุษจีนไงครับ คริสต์มาสครับ
ทุกคนครับ ถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากไปเที่ยวนอกประเทศ ก็เป็นประเทศแถวยุโรปซึ่งค่าครองชีพมันก็ต้องถูกอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องที่บอกว่าภูมิประเทศของต่างประเทศก็เหมือนของไทยเหมือนกัน งั้นเราก็เที่ยวของไทยสิครับ เราจะไปต่างประเทศทำไม
ใครก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็เรียนภาษาได้ ความคิดนั้นไม่ผิดค่ะ แต่สิ่งสำคัญในที่สุดในการพัฒนาภาษาของเราเสมือนเจ้าของภาษานั่นคือ สถานที่สังคมสิ่งแวดล้อมค่ะ
ดีที่เราเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขา ได้เห็นสิ่งสวยงาม
คนไทยนะคะ เวลาพบเจอกันพูดคุยกัน ก็จะรู้สึกถึงการเป็นมิตร มีมิตรภาพที่งดงามค่ะ จริงใจและคนไทยเป็นคนใจดีไม่ว่าคุณจะไปภาคไหนในประเทศไทยก็ตามค่ะ
ประเทศไทยเรานะครับ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองคือ ด้านวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นการไหว้การฟ้อนรำเต้นรำในรูปแบบต่างๆ มีศิลปะการต่อสู้ เช่น มวยไทย และมีประเพณีครับ เช่นสงกรานต์ครับที่องค์การยูเนสโกหรือองค์กรการศึกษาสหประชาชาติครับ ประกาศขึ้นทะเบียนในเวลาต่อมาครับก็ผมจึงยืนยันได้เลยครับว่า เที่ยวเมืองไทยนั้นดีกว่าเมืองนอกอย่างแน่นอนครับผม
กิจกรรมโต้วาทีในครั้งนี้นะคะ เป็นเวทีที่เปิดให้นักเรียนระดับชั้นม สาม ทุกคนได้มีโอกาส พูดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการโต้วาทีนะคะ การแสดงเหตุผลโต้แย้งตามหลักการของการโต้วาที ซึ่งนักเรียนที่ไม่ได้โต้วาที นักเรียนก็มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นในเอกสารในชีตใบงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการโต้วาทีในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความสามารถทักษะการพูด เป็นนักโต้วาทีสมัครเล่น สมัครเล่นที่มีความพร้อมณเวลานี้นะคะ คุณครูได้เห็นนักเรียนได้พูดโต้วาทีนะคะ คุณครูหลายท่านก็เช่นเดียวกันก็รู้สึกพอใจว่าเออนักเรียนเนี่ย สามารถโต้แย้งนะคะ ฝ่ายโต้แย้งนะคะ ได้โต้แย้งฝ่ายตรงข้าม นะคะ ได้อย่างมีเหตุผลตรงประเด็น ในบางเรื่องนะคะ ฝ่ายเสนอก็เสนอ เรื่องเหตุผลข้อมูล ตามญัตติที่ตนเองเสนอนะคะ นะแต่ถ้านักเรียนมีโอกาสไปโต้วาทีข้างนอกโรงเรียน นักเรียนก็ต้องพัฒนาเรื่องการพูดนะคะ เนื้อหาสาระเนี่ยให้มากกว่านี้ เราจะต้องมีคลังความรู้ในหัวเรามากกว่านี้ เราถึงจะพูดได้มากนะคะ ก็คุณครูก็ขอชื่นชมนะคะ นักโต้วาทีสมัครเล่นในรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นตัวแทน ของทุกห้องนะคะ ที่ส่งมานะคะ ขอชื่นชมนะคะ